โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่เน่งรีแอคชั่นมาเรียบร้อยแล้ว MV ตัวใหม่เพลงใหม่ของ BNK48 MV เต็ม BORDERLESS BNK48 จะเป็นอย่างไร สี่ เค รอกันมาพักนึงแล้วเนาะมาครับพร้อมแล้วเชิญครับผมไปโอ้ MV มืดไปเลยมืดมืดเลยสวยเลย BNK48 ไปครับเมโลดี้ดีอ่ะชอบสวยเลยตึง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 ผมนึกว่าดูหนังการ์ตูนอยู่เมโลดี้แบบหนังแอนิเมชันการ์ตูนน่ารักน่ารักน้องแอล center เราสวยเลยจักรวาลจักรวาลทางช้างเผือกอะไรสักอย่างนี่อ่ะ stage เลยทีเดียวเฮ้เฮ้น้องโยน้องแพนเค้ก MV ตัวนี้ทำให้เห็นรู้สึกเหมือนดูโชว์ตอนไลฟ์บน stage อะไรแบบนี้แสงสีสวยงามเมโลดี้เพลงเพราะผมชอบนะเมโลดี้เพลงคือแบบฟังแล้วมันแบบถูกจริตหูเหลือเกินมาแล้วต้องแอลอะไป
เธอได้ยินหรือเปล่าเสียงเราได้ยินใช่ไหมหรือว่าเสียงของลมพัดเข้ามาเลยโดนกลบไป
ว้า น่ารักอ่ะเข้าใจตัดเนาะแบบดับปุ๊บพลิกพลิกขั้วโลกหมุนกลับกลายเป็นแบบสว่าง
ตะโกนไม่หยุดฉันเชื่อว่าในสักวันเสียงของฉันจะส่งถึงเธอในอีกไม่นาน
เมโลดี้พอดิโอ้น้องยอดสวยเลย
แม้จะมองไม่เห็นการที่ชี
มีความเย็นโซนนี้เซตนี้มีความแบบเครื่องหัวมีความเป็นเงินเป็นทองกันเลยทีเดียว
วิตตัวตนในสักแห่ง
น้องโยนะ น้องโยสวยคม
ก็ กำแพงที่ขวางเราอยู่ก็ตาม
มาแล้วสาวน้อย ซินดี้ เข้าฟางโอ้โหเอมมี่ไม่ทันแล้ว
มีชีวิตอยู่ด้วยกันตรงนี้กับพวกเรานั้นอยู่ในยุคเดียวกันนะอยู่ที่
อยู่ในยุคเดียวกันนะจริงผมแบบติดตาคือ stage show บนเวทีอะไรประมาณนี้แหละ
ไหนจะไกลแค่ไหนสังคมแดนไม่มีความหมายอยู่ใต้ฟ้าใต้ดวงอาทิตย์ดวงนี้ดวงเดียวกันรู้ดีใช่ไหมอยู่ตรงไหนจะไกลแค่ไหนส่องแสงไปถึงทั่วกันอาจจะเสียใจอาจจะทุกข์แต่บางทีก็เจอกับเรื่องดีบ้างนะและถึงแม้
แต่มุมเท่ดี ชัดดีครับ โมเน่ ป๊อปเปอร์ เฮ้ ต้องแบบเขาเรียกว่า ดูไปถึงหนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่า มีความถ่ายอยู่ที่มืดเล่นแสงแดงแสงม่วงแสงแบบเหมือนจักรวาลทางช้างเผือก อันโดเมดาอะไรแบบนี้เลยตลอดเวลา
จะเป็นแบบนั้นเราก็ยังคงหมุนต่อไป
โอ้ดูเซนดี้
ไม่นานก็เช้าในช่วงรุ่งสางมีเสียงใครสักคนล่องลอยมาหาตราบใดที่มีชีวิตกันอยู่เรายังเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
หมอเน่หมอเน่ สวยเลย เดี๋ยวดูก่อน สาวน้อย จันรี่ ทุกคนทำได้ดีสวยงามแสงสีตระการตา เหมือนนั่งดูอยู่ใน theater เมื่อกี้จะบอกว่าคันนิ้งอยู่แล้วนะสาวน้อยเนี่ย ขายกันเหลือเกิน น้องแอล ชอบเมโลดี้เพลงนะ ฟังแบบเขาเรียกว่าหนึ่งนาทีเศษๆแล้วเมโลดี้ติดหูไว้ มีความเป็นอนิเมะ
ได้ยินเพลงของเธอนั้นเสียงของเธอสินะ จากที่ใดสักแห่งทางกว้างจากฟ้ากว้างไกล
เฮ้ย
เป็นดังเพลงรักแบบ
ขอ stop ดูก่อนเอมมี่ เอมมาเอมมี่เอมมูเอมโอ ขอบฟางสายดอยซินดี้ ฉากข้างหลังเป็นเหมือนแบบทะเลสาบ ทะเลทรายอะไรแบบนี้ผสมกันหรือเปล่า
ที่ใครก็ร้องตามกัน
น้ำ
ที่บรรยายทุกอย่างเล่าเรื่องราวใดๆมากมาย
เสียงน่ารักเสียงเล็กๆ
เสียงเพลงที่ล่องลอยท่วงทำนองของรักดีที่งดงาม
โอ้โหสวยเลยอ่ะ
ถึงแม้จะไม่
มีความเป็นทะเลทรายแล้วก็มีความเป็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ที่มีหิมะหิมะอะไรต่างๆ
มีใครเข้าใจก็ตาม
มองขึ้นไปบนจักรวาลนั่นไงนั่นไงมีความเป็นจักรวาลแล้วใครเนี่ยเล็บใครเนี่ย เล็บน้องแอลปะเนี่ย
อะไรที่จะเป็นความหมายสำหรับเราที่ได้อยู่ยุคเดียวกันนะเกิดที่ไหนจะ
กระโดดถีบเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
อยู่ที่ไหนและจะโตที่ไหนก็ตามก็ได้รับมาเพียงเท่านี้ได้พรมาหนึ่งชีวิตเพียงเท่า
เฮ้ย โฮปนี่สวยตลอดเวลาจริงๆนะเธอเนี่ยเก๊ก
นั้นอยู่ที่นี่มันจะมีความหมายเพื่อทำอะไรให้กัน
น่ารักอ่ะ นี่มีตัด
ถึงจะทุกข์เป็นสุขบางครั้งก็
เฮ้ยถ่ายดีว่ะตรงเนี้ย เนี่ยแบบดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดคือแบบมีความแบบเอ้ยพัฒนาเรื่องแบบการถ่ายทำนะเธอเนี่ย
จะหมุนจะเวียนซ้ำๆอยู่อย่างนั้น
ใช้ได้ครับ official ตรงนี้ผมชอบ ตรงนี้ชอบมีการดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็สลับอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทันสมัย
มองขึ้นไปมองขึ้นไปบนฟ้าแล้ววันนี้จะต้องจบลง
มีความยั่วร่วมยุคน้องโย มีแสงเต็มข้อมือเลยเมื่อกี้
ตอนนี้มันเป็นอนาคตเราร้องเพลงด้วยกันไหมเธอกับฉันถ้ายังคงมีชีวิตกันอยู่คือโอกาสสร้างสายสัมพันธ์
เฮ้ย สวย
ฉันและเธอเราเหมือนกัน
เอามีแท่งไฟใช่ไหมนะ
เรา เข้าใจซึ่งกันและกันเธอและฉันเธอและฉัน
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมนะ น่าจะใช่
ก็เธอกับฉันรู้เปล่า
เดี๋ยวดูก่อน
จากที่ใดบนโลกใบนี้จะไม่มีอะไรขัดแย้งที่ไหนก็ตามมันเป็นดาวดวงหนึ่ง
นึกว่าดาบไซเบอร์ life cyber ไง โอ้เล่นแท่งไฟแล้วครับ บ่งบอกมีความเป็น theater สูงมากเลยนะสำหรับ ตัว MV ตัวนี้ ไม่มีใครไม่นึกถึง theater แน่นอนถ้าเกิดสไตล์ยืนเป็นแถวแถวเรียง blocking แบบนี้ แล้วยืนบน stage ข้างหลังเป็นจอ มีความเป็นจักรวาล มีความเป็นอะโดเมดา มีความเป็นทางช้างเผือก โอ้โห นี่แสงอยู่ในมือของน้องจริงๆด้วย จักรวาลคือแบบอยู่ในมือน้อง มือน้องแอลนี่เอง เฮ้ย เข้าใจถ่ายอ่ะ ถ่ายตรงนี้ดีอ่ะ คือมันมีความแปลกใหม่สำหรับ BNK โฟร์ตี้เอท คือการถ่ายทำแบบเนี้ย แสงสีคือทุกอย่างจะต้องดูสวย ดูสดใหม่ เออ นี่มันแบบ production ดีครับ สวยงาม โอ้โห อันยอ โอ้โห ชอบตรงเนี้ย จันรีสวยเลย โอ้โห โพสแต่ละ <laughs> ดี น้องแอลสวยมาก
จากวันนี้หรือจากวันไหนเราเห็นในสิ่งเดียวเหมือนกันเสมอมี
นี่ไง stage เขาจะบ่งบอกเป็นเหมือนแบบ
ความหวังความ
อย่างก็ ด้ามดาบเลยเนาะทำออกแบบเหมือนดาบซามูไร
ปรารถนายังตากันหรือเปล่าเธอ
แท่งไฟเมื่อกี้
เมื่อไรไม่รู้ที่โลกเปลี่ยนผันแล้ววันนั้นเราต่างไม
นี่
รักกันอย่างเคยมาเธอนะเรานั้นมายืนหยัด
่ มิติความหงายก็มา
กันเธอได้ไหมเพื่อนเอ่ย
โลกคู่ขนานเหรอ
มีชีวิตอยู่ด้วย
สวยเลยเมื่อกี้ปุ๊บ เปลี่ยนฉากอะสับ
กันตรงนี้กับพวกเรานั้น
ชุดเซมกับชุดแบบทั่วไป
อยู่ในยุคเดียวกันนะอยู่ที่ไหนจะไกลแค่ไหน
ไปวงไปเวท โอ้โหแพนเค้กสวยเลยอ่ะ ข้าวฟ่างน้องซินดี้เนี่ย
จะพบแดนไม่มีความหมาย
แดน รีน้องเกรซเนี่ย
อยู่ใต้ฟ้าใต้ดวง
โอ้ ชอบอ่ะ ชอบฉากเนี้ย ดึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ดึงแล้วโฟกัสไปตึ๊ดตึ๊ดเลยแอคน้องแอคแบบ ชอบตรงนี้
อาทิตย์ดวงนี้ดวงเดียวกันรู้ดีใช่ไหมอยู่ตรงไหนจะไกลเท่าไรก็เห็น
สวยเลย โอ้โหแพนเค้ก โอ้โหสาวน้อย
แสงนี้เช่นกัน
เนี่ยเข้าใจตัดอ่ะ
อาจจะเสียใจอาจจะทุกข์แต่บางทีก็เจอกับเรื่องดีบ้างนะและถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นเราก็ยังคงหมุน
ไทยทำดีดี เอาละครับโซโล่ น้องแอลนี่มีความจริตเหมือนมิวสิกอย่างที่ผมเคยบอก มีความจริตเป็น คือเหมือนแบบ member ที่มาจากญี่ปุ่นอะ มี acting นั้นลอยมาแต่ไกลเลย
ต่อไปพวกเรามาร่วมกันไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่สุดดินแดนใดที่ไหนก็ตามแล้วจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้เพียงลำพัง
ดีอะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้ตอนแรกจะบ่นแล้วว่าเป็น MV ที่ถ่ายแต่ที่มืดๆแต่ โดยรวมนั้นออกมาสวยเขาเล่นแสงเยอะมากเล่นแสงฉูดฉาดมีแบบกระดาษเปลวที่มันสีต่างๆฉากหลังเป็นจักรวาลแสงระยิบระยับดวงดาวนะครับมีความคลุ้งไปด้วยสีสันในความมืดที่สวยงาม เอาแท่งไฟชี้หน้าแล้วน้องแอลอะ เฮ้ย ชอบเมโลดี้เมโลดี้สวยนะ BORDERLESS จบ เมโลดี้ดีมากเป็นเมโลดี้แบบ เพราะ เหมือนเราดูพวก My Name อะไรเลยอ่ะ นี่ไงจักรวาล จบแบบจักรวาลใช่ไหม ไปละเรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ BORDERLESS นะครับ BNK โฟร์ตี้เอท ซิงเกิลที่ สิบเจ็ด นี้นะ ด้วยแกนนำการนำ center ของน้องแอลนะครับ เท่าที่ผม reaction ดูครั้งแรกในวันนี้ครั้งนี้เนี่ยคือบอกเลยว่า เพลงเมโลดี้พอฟังเพลิน MV ตอนแรกจะติแล้วว่ามันมืดเนี่ยแต่ไม่ติแล้วเพราะว่าเขาแก้ด้วยการแบบใช้แสงสีตัดกันไปตัดกันมาเอฟเฟกต์ถ่ายทำจาก ตัวกล้องที่แบบตัดไปตัดมาแล้วมันถ่ายได้สวย น้องๆดูดีทุกคนคือมุมต่างๆแอคตาแอคไม่ใช่แอคตาแอคท่าดึงปุ๊บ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 อะไรเงี้ยตัดไปตัดมาสลับปุ๊บ อีกมิติหนึ่งอะไรเงี้ยมันดีมันดูเพลินดีประมาณนี้เพลงเพราะ MV สวย ไปปั่นวิวกันได้สำหรับ BORDERLESS BNK โฟร์ตี้เอท ซิงเกิลสิบเจ็ด ไปก่อนแล้วฝากเหน่งคุงชาแนลกันไปด้วยเจอกันใหม่ reaction น่าจะเป็น reaction MV อะไรอีกเจอกันชอบฟังเพลินมากเพลงนี้เยี่ยมครับ